ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วัน วันนี้เป็นวันที่สามของการฝึก อยากให้ทุกคนหาที่นั่งที่สบาย คุณอาจจะเลือกนั่ง หรืออาจจะเลือกนอน หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกให้ยาว หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกให้ยาว คราวนี้อยากให้ทุกคนหายใจลึกที่สุด ให้รู้สึกว่าอากาศอยู่เต็มปอด และผ่อนลมหายใจออกให้ยาว ผ่อนคลาย สบายสบาย โฟกัสอยู่กับลมหายใจของตัวเอง โฟกัสกับปัจจุบันขณะ มีสติรับรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังฝึกนั่งสมาธิ สำรวจความคิดที่โผล่เข้ามาในระหว่างที่คุณทำการนั่งสมาธิ อาจจะมีบ้างที่คุณเผลอไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ถือเป็นเรื่องดี เพียงแค่คุณรู้ แล้วดึงกลับมาให้ไว กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองวันนี้ครูมะปรางอยากให้ทุกท่านฝึกสติอยู่กับร่างกาย อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันขณะ จากนั้นอยากให้ทุกคน เพ่งความสนใจ ไปยังบริเวณศีรษะ หายใจเข้าลึกๆ และ ผ่อนลมหายใจออกให้ยาว รู้สึก ถึงบริเวณศีรษะของพวกเรา จากนั้น ค่อยๆเคลื่อนความสนใจลงมาบริเวณใบหน้า ตอนนี้ คุณรู้สึกยังไงบ้างบริเวณใบหน้าของคุณ หายใจเข้าลึก และ ผ่อนลมหายใจออกให้ยาว ค่อยๆเคลื่อนความสนใจลงมา บริเวณลำคอของพวกเรา ตอนนี้บริเวณลำคอ ของทุกคน รู้สึกยังไงบ้าง หายใจเข้าลึก และ ผ่อนลมหายใจออกให้ยาว จากนั้น ค่อยๆเคลื่อนความสนใจลงมา บริเวณหน้าอก รู้สึก ถึงบริเวณหน้าอกของพวกเรา ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง หายใจเข้าลึก และ ผ่อนลมหายใจออกให้ยาว ค่อยๆเคลื่อนความสนใจลงมาบริเวณหน้าท้อง ตอนนี้ คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างบริเวณหน้าท้อง หายใจเข้าลึก และ ผ่อนลมหายใจออกให้ยาว ค่อยๆเคลื่อนความสนใจลงมา บริเวณต้นขาของพวกเรา ตอนนี้ บริเวณต้นขา มีความรู้สึกยังไงบ้าง หายใจเข้าลึก และ ผ่อนลมหายใจออกให้ยาว ค่อยๆเคลื่อนความสนใจลงมา บริเวณขาส่วนล่าง ตอนนี้คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง หายใจเข้าลึก และ ผ่อนลมหายใจออกให้ยาว อะไรคืออนาคตที่คุณต้องการ ภาพไหนที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึก อนาคตไหนที่ใจของคุณต้องการ อยู่กับภาพภาพนี้ด้วยความรู้สึก เพราะยิ่งคุณรู้สึก คุณยิ่งดึงดูดผลลัพธ์ อยากให้คุณรู้ว่าภาพที่คุณเห็น เสียงที่คุณได้ยิน ความรู้สึกที่คุณได้รับ สิ่งนี้คือเรื่องจริง คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต คุณคือพลังงานแห่งความสุข และคุณคือพลังงานแห่งความรัก ขอให้ตลอดการใช้ชีวิตในวันนี้ จงใช้ชีวิตด้วยสติ รู้เท่าทันอารมณ์ รู้ว่าความคิดไหนเป็นความคิดไร้สาระ สลัดออกให้ไว อยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตด้วยความสุข สงบและเบิกบาน ครูมะปรางจะนับ สิบ ถึง หนึ่ง สิบ เก้า แปด ค่อยๆรู้สึกตัว เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง ค่อยๆลืมตาขึ้น